สหกรณ์ออมทรัพย์กรมการพัฒนาชุมชนจำกัด ได้รับการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด โดยนายสายหุตะเจริญ อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนคนที่หนึ่งเป็นผู้ก่อตั้ง ซึ่งขณะนั้นมีสมาชิกผู้ร่วมก่อตั้งเพียง ห้าร้อย คน ทุนเรือนหุ้นแรกก่อตั้ง สามหมื่น บาท มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นสวัสดิการ และช่วยเหลือข้าราชการและลูกจ้างของกรมการพัฒนาชุมชนที่ประสบปัญหาทางการเงิน ให้สหกรณ์เป็นแหล่งเงินกู้ และแก้ไขปัญหาทางการเงินของสมาชิก เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี จากวันนั้นถึงวันนี้กว่า สี่สิบหก ปี สอพช.ได้เจริญก้าวหน้ามีความมั่นคงอย่างต่อเนื่อง ด้วยอุดมการณ์ หลักการ และวิธีการสหกรณ์ที่แน่วแน่ ภายใต้การดำเนินงานปัจจุบัน โดยคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ออมทรัพย์กรมการพัฒนาชุมชนชุดที่ สามสิบเอ็ด ภายใต้การนำของนายมนตรีนาคสมบูรณ์ ประธานกรรมการดำเนินการ สอพช.
ครับเรื่องสหกรณ์ออมทรัพย์กรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยนะครับ ผมได้รับคำร้องขอก็ดีคำเชื้อเชิญเชิญชวนก็ดีจากพวกพวกเพื่อนเพื่อนเพื่อนพัฒนาชุมชนเรา ซึ่งบางส่วนก็เป็นเพื่อนบางส่วนก็เป็นน้องนะครับที่เป็นสมาชิกสหกรณ์เนี่ยอยากให้ให้ผมเข้ามาช่วย ดูแลเรื่องการจัดการสหกรณ์บ้าง คือตลอดระยะเวลาที่ทำงานราชการมาเนี่ยผมก็เป็นสมาชิกสหกรณ์แหละแต่ว่าไม่ได้มีโอกาสเข้ามาบริหาร ร่วมบริหารจัดการสหกรณ์เลยก็ พวกพวกเราส่วนใหญ่ก็อยากให้ผมมาช่วยดู เพื่อสร้างมิติในทางการบริหารให้สหกรณ์ก้าวหน้าผมก็ ในที่สุดก็ตัดสินใจครับเมื่อเห็นว่าสหกรณ์เนี่ย โดยความเป็นจริง โดยเนื้อแท้ของสหกรณ์ก็คือเงินที่ออมโดยสมาชิกโดยข้าราชการโดย ต้องถือว่าเป็นเป็นข้าราชการของเรา ก็มีส่วนผูกพันกับผมโดยตรงนะฮะ เพราะว่าเป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกศิษย์เป็นลูกน้องกัน เพราะฉะนั้น การได้เข้ามาช่วยจัดการ บริหารเงินออมของน้องๆก็น่าจะเป็นหน้าที่หนึ่งที่ควรจะให้ผมได้เข้ามามีส่วนร่วมนะครับก็จึง ตัดสินใจเข้ามา ดำเนินการ รับ ผิดชอบในฐานะประธานสหกรณ์นะครับ หน้าที่ของสหกรณ์ ควรจะส่งเสริมการออมให้กับสมาชิกอันนี้เป็นเป็นเรื่องหลักของสหกรณ์เรานะฮะนอกจากนั้นส่งเสริมการออมแล้ว มิติที่ควรจะเป็นเนี่ยควรจะเป็นเรื่องของการ ส่งเสริมให้มีการเอื้อเฟื้อ แล้วก็ดูแลเหมือนเป็นแหล่งพึ่งพิงของบรรดาสมาชิกเมื่อคราวมีความจำเป็นต้องใช้เงินทุน จะไป จะไปใช้จ่าย ด้านต่างๆที่ มีความจำเป็นเนี่ยสมาชิกสหกรณ์เราก็ควรจะ ถือว่าสหกรณ์นี้เป็นที่พึ่งได้นะครับการใช้จ่ายเงินของ สหกรณ์ การดูแลการจัดการการด้านการเงินเนี่ยจะต้องมีประสิทธิภาพที่สุด นั่นหมายความว่ามีธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการนั่นเองนะครับ จะใช้จ่าย เงินของสหกรณ์ไปทางใดเนี่ยก็ต้องเป็นไปดังมีเหตุผล นะครับสามารถอธิบายกับสมาชิกได้สมาชิกเมื่อ ฟังแล้วมีความศรัทธาต่อสหกรณ์ก็จะออมจะเก็บเงินได้อย่างสบายใจอุ่นใจในขณะเดียวกันเนี่ยการ กู้ยืมเงินเนี่ยซึ่งเป็นหน้าที่หลักของสหกรณ์ว่า สหกรณ์ เอ่อเป็นแหล่งเงินออมของสมาชิกนั่นหมายความว่าสมาชิกเก็บออมเงินมันก็จะได้ดอกเบี้ยเป็นเป็นผลตอบแทน ในขณะเดียวกันเนี่ยผู้ที่ กู้เดือดร้อนนะกู้ยืมเงินสหกรณ์ก็จะเสียดอกเบี้ยไอ้ความที่ทั้งได้ดอกเบี้ยและเสียดอกเบี้ยเนี่ยมีส่วนต่าง ส่วนต่างนั้นนะเป็น เรื่องที่สหกรณ์ถือว่าเป็นรายได้หลัก เพราะฉะนั้นรายได้หลักของสหกรณ์นี่แหละครับจะเป็นตัวที่ทำให้ กิจการของสหกรณ์มั่นคงก้าวหน้าได้ สรุปถึงเรื่องนี้ง่ายๆนะครับ รายรายได้ที่สหกรณ์อยู่ได้ก็คือ ความแตกต่างระหว่างดอกเบี้ย ที่ปล่อยกู้กับดอกเบี้ยที่ได้จ่ายไปกับเงินฝาก รายรับรายจ่ายที่มีความแตกต่างก็เป็นรายได้กำไรของของสหกรณ์อันนี้เป็นเรื่องหลัก สหกรณ์ออมทรัพย์กรมการชนน่ะ มีรายได้หลักอย่างที่อธิบายนี้เท่านั้น ดังนั้นการบริหารจัดการของสหกรณ์ก็จะต้องทำให้ตรงนี้เกิดประสิทธิภาพที่สุด ก็คือการใช้จ่ายที่มีประสิทธิภาพที่สุด หรือ การปล่อยกู้เพื่อ หากำไรก็ต้องเป็นเป็นไปอย่างเป็นธรรม ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับสมาชิก หรือ ต้องมีความมั่นคงนะครับไม่ใช่ปล่อยกู้ไป แล้วก็อยู่บนความเสี่ยง นั่นหมายความว่าเราบริหารจัดการความเสี่ยงได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับเป็นหน้าที่ของสหกรณ์เมื่อ ได้เข้ามารับผิดชอบในฐานะประธานได้ร่วม ทำงานกับกรรมการ ดำเนินงานสหกรณ์เนี่ยนะครับ ต้องขอบคุณในความร่วมมือร่วมใจของคณะกรรมการนะครับที่คิดเห็นแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลเนี่ย เพื่อประโยชน์ในทางบริหารเนี่ยเป็นแนวทางเดียวกัน นะครับตอบได้ว่า เเราดูแลเงินออมของสมาชิก หรือเงินของสมาชิกที่เก็บออมมาเนี่ยเราใช้จ่ายอย่างมีมีเหตุผลนะครับบรรลุเป้าหมาย แล้วก็กำไรที่เราสร้างได้เนี่ยก็เป็นกำไรที่อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงที่มีเหตุผล ไม่ได้กำไรที่ได้จากความเสี่ยง ซึ่งผิดบทบาทของสหกรณ์เอาเงินออมของสมาชิกไปเสี่ยงแล้วสร้างผลกำไรนี่ความจริงแม้จะได้ก็ตามแต่มันก็ผิดบทบาทของสหกรณ์ที่เอาเงินออมเงินทุนของเงินหุ้นของสมาชิกไปเสี่ยง เสี่ยงอาจจะได้หรือเสี่ยงอาจจะเสีย ซึ่งเป็นความไม่มั่นคงของสหกรณ์ตรงนี้เราถือว่าเราประสบความสำเร็จครับในตลอดปีที่ผ่านมาเราดูแลอย่างมั่นคง ประเด็น ถัดไปที่ ถือว่าเป็นผลงานแล้วก็เป็นความสำเร็จที่คณะกรรมการ ร่วมกันพิจารณาก็คือ การคุ้มครองสิทธิ์ การคุ้มครองสิทธิ์สิทธิ์ต่างๆที่สมาชิกมีเราก็คงจะเข้าใจกันนะครับแต่โดยเฉพาะยิ่งสิทธิ์ในการออกเสียงหนึ่งคนหนึ่งเสียงเนี่ย แล้วก็ออกเสียงอย่างมีประสิทธิภาพมีคุณภาพ เราได้ปรับปรุงการเลือกตั้ง ในระบบการเลือกตั้งสรรหาต่างๆเนี่ยเราปรับปรุงไปให้มีการคุ้มครองสิทธิ์ การรับผิดชอบต่อสิทธิ์ที่ตัวเองต้องออกเสียงเนี่ย เราปรับปรุงการเลือกตั้งไปประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีครับเราใช้เลือกตั้งแบบโดยโดยการเข้าคูหาการออกเสียงเนี่ยนะครับกาบัตรก็เป็นไปได้ด้วยดีครับถือว่าเราได้ปรับปรุง เอ่อเรื่องการคุ้มครองและใช้สิทธิ์เนี่ยเป็นอย่างดีผลงานตรงนี้ก็ถือว่าเป็นที่ประจักษ์อยู่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญ ที่อยากจะเรียนว่าโดยรวมแล้วเรามั่นใจว่าเราเราจัดการอย่างมีประสิทธิภาพและประสบความสำเร็จก็คือการจัดการการใช้จ่ายโครงการต่างๆนะครับ เราเน้นย้ำ แม้จะเป็นมติที่ มีมติอยู่ก่อนแล้วนะครับเมื่อคราวประชุม สามัญประจำปีก่อนที่เราจะเข้ามารับงานเนี่ยได้มีมติไปแล้วแต่เราก็ดูแลการใช้จ่ายและปรับปรุงโครงการอย่างมีประสิทธิภาพนะครับการตัดสินใจ อะไรที่ใช้แล้วไม่มีเหตุผลใช้จ่ายเงินของสมาชิกนะครับแล้วไม่มีเหตุผลเราก็ยุติและปรับปรุงไปเนี่ยอันนี้ก็เป็นผลงานที่ทำให้ รายได้หรือกำไรของสหกรณ์นะครับมันโชว์ตัวเลขออกมาเนี่ยเป็นที่น่าพอใจครับอันนี้ก็เป็นผลงานที่เรา เราได้ปรับปรุงไปนะครับโครงการต่างๆเช่นซื้อของฝันซื้อของฝากสมาชิกแล้วก็ให้ แทนที่จะไปกรรมการไปตัดสินใจซื้อให้สมาชิกก็ให้สมาชิกเอาเงินสองร้อยบาทกลับไปแล้วไปพิจารณาซื้อกันเองอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือว่าโครงการต่างๆถ้าใช้จ่ายแล้ว ผลการประเมินคาดว่าไม่ไม่น่าจะ มีเหตุผลพอเราก็ยุติและปรับปรุง สิ่งหนึ่งที่เกิดผลนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นผลงานที่ คณะกรรมการชุดนี้ชุดที่สามสิบเอ็ดเนี่ยนะใช้เวลาในปีที่ผ่านมาเนี่ยดำเนินการอย่างเข้มข้นนะครับก็คือการแสวงหาแหล่งเงินทุนเนี่ย ที่ เรียกว่าเป็นแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำ นะครับก็คณะกรรมการได้วิเคราะห์นั่นเองนะครับว่าถ้าเราจะเอื้อต่อสมาชิก อำนวยการให้สมาชิกเนี่ย สามารถจะหา แหล่งเงินมาบรรเทาความเดือดร้อนนะครับความต้องการที่จะกู้เงินเนี่ยโดยเฉพาะปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ทำความเข้าใจ กับแหล่งเงินที่เป็นมิตรกับเรานะครับก็คือ เช่นกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตต่างๆเราได้ไปชี้แจง ไปทำความเข้าใจเป็นแนวทางปรากฏว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ กรรมการกลุ่มออมทรัพย์เมื่อมาฟังแล้วเข้าใจเหตุผลนะครับไม่ต้อง ไป เอาเงินเนี่ยที่มีสภาพคล่องล้นเลยบางบางกลุ่มออมทรัพย์นะครับมีเงินเป็นสิบ สิบล้านที่ฝากธนาคารได้ดอกเบี้ยต่ำ ก็ อาจจะนะครับใช้เงินออมที่ของของกลุ่มออมทรัพย์ที่เป็นสภาพคล่องล้นเนี่ย ก็เอามาซื้อ ตั๋วสัญญาใช้เงิน สหกรณ์ออมทรัพย์เราได้ ดอกเบี้ยสูงเท่ากว่าธนาคารให้ สูงกว่าหลายเท่านะครับ ซึ่งเขาก็พอใจในขณะเดียวกันเราก็เป็นสถาบันการเงินที่มั่นคงก็ ไม่แพ้ธนาคารเลยนะครับเราก็จะได้แหล่งเงินที่ค่อนข้างมีความมั่นคงอีกเหมือนกันกลุ่มออมทรัพย์ก็ไม่ไม่ต้องไปจ่ายดอกแพงมาก นะแต่ก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายกำหนดนะครับเราก็จ่ายดอกไปตามความเป็นความเป็นจริง อย่างนี้นะครับก็ถือว่าเป็นโครงการที่เราเริ่มมาแล้วก็วินวินด้วยกันทุกฝ่าย ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีครับซึ่งเงินที่เราระดมทุนมาเนี่ยสมมุติว่า น่าจะได้ จำนวนหนึ่งเนี่ยมันก็มีผลโดยตรงต่อการให้บริการกับสมาชิก สมาชิกก็จะได้รับบริการอย่าง ค่อนข้างคล่องตัวแล้วก็ทั่วถึงนะครับไม่ไม่ติดขัด อย่างนี้ ถ้าหากไม่ทำนะครับ เมื่อคราวใดที่สมาชิกต้องการก็ดีหรือความต้องการสมาชิกมากแล้วสหกรณ์ต้องไปหาแหล่งเงินเนี่ยก็จะไปเจอกับแหล่งเงินที่ มีดอกเบี้ยสูงนะครับที่ผ่านมานะครับทำให้ผลกำไรเรา ลดลงนะครับอันนี้ที่ผ่านมาเราเราแก้เรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งคาดว่าในปีต่อไปก็จะเห็นผลมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นผลงานหลักๆที่ พอจะ พูดได้ว่าคณะกรรมการชุดนี้พอใจนะครับทั้งประสิทธิภาพในการบริหารที่ มั่นใจว่าเราได้ ได้ใช้หลักธรรมาภิบาลมาบริหารอย่าง อย่างจริงจังนะครับมีเหตุมีผลในการใช้จ่ายในการตัดสินใจ เราก็พอใจครับในเรื่องบริหารประสิทธิภาพดี
ผลการดำเนินงานสหกรณ์ออมทรัพย์กรมการพัฒนาชุมชนจำกัดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สอพช.มีสมาชิกรวมทั้งหมด เก้าพันหนึ่งร้อยสิบแปด คน สหกรณ์มีทุนเรือนหุ้นเป็นจำนวนทั้งสิ้น สองพันสี่ร้อยสิบสองล้านแปดแสนแปดพันสองร้อยแปดสิบ บาท ในระหว่างปีมีสมาชิกถือหุ้นเพิ่มจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าล้านเก้าแสนสองหมื่นเก้าพันสามร้อยสิบ บาท เพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ มีสินทรัพย์รวมทั้งสิ้นจำนวน สี่พันสองร้อยสามสิบเอ็ดล้านสามแสนหกหมื่นแปดพันสองร้อยสามสิบหก บาท เจ็ดสิบสอง สตางค์ ซึ่งเพิ่มขึ้นจากวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จำนวน สามพันแปดร้อยสี่สิบห้าล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสามร้อยสิบหก บาท สิบหก สตางค์ เงินรับฝากรวม เก้าร้อยแปดสิบล้านห้าแสนห้าหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบหก บาท สี่สิบหก สตางค์ เพิ่มขึ้นระหว่างปี หนึ่งร้อยสี่สิบสองล้านหกแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสี่สิบแปด บาท สิบแปด สตางค์ การบริการด้านเงินกู้แก่สมาชิก ยอดรวมเงินให้สมาชิกกู้ ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จำนวน สองพันสามร้อยสามสิบสองล้านห้าแสนสองหมื่นห้าพันสามร้อยยี่สิบหก บาท เก้าสิบ สตางค์ และในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ สหกรณ์มีกองทุนและสมาชิกได้ซื้อตั๋วสัญญาใช้เงินทั้งหมด หนึ่งร้อยเอ็ด ฉบับ เป็นเงิน เก้าสิบล้านหกแสนแปดหมื่นเก้าพันสามร้อยยี่สิบหก บาท สามสิบสี่ สตางค์ เพิ่มขึ้นระหว่างปี สิบเจ็ดล้านห้าแสนห้าหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม บาท ห้าสิบเก้า สตางค์ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สหกรณ์สามารถบริหารสินทรัพย์และก่อให้เกิดกำไรสุทธิ ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จำนวน สองร้อยสิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้นประมาณ สามสิบจุดสองห้า ล้าน หรือ สิบหกจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามผลการดำเนินงานหรือความสำเร็จของการดำเนินงาน สอพช ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ได้กล่าวถึงข้างต้นนั้น ต้องถือได้ว่าพวกเราส่วนใหญ่ที่อยู่ในที่นี้ ล้วนเป็นผู้แทนสมาชิกที่อยู่ใกล้ชิดกับสมาชิก ต่างได้มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนงานของสหกรณ์ในระดับพื้นที่ ควบคู่กับสำนักงานตัวแทนของ สอพช ในภูมิภาค ที่มีพัฒนาการจังหวัดและทีมงานเจ้าหน้าที่บนสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด จนกิจกรรมต่างๆ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี เกิดประโยชน์ต่อสมาชิกและ สอพช จึงต้องขอขอบคุณทุกๆท่านไว้ณโอกาสนี้ และจะได้ร่วมมือกันอย่างเข้มข้นต่อไปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
อะไรที่เป็นประโยชน์และเป็นธรรมทั่วถึงเนี่ยเราอยากให้สมาชิกได้เข้ามาสนใจ แล้วก็ทำความเข้าใจรู้จักสหกรณ์ของท่านนะครับสหกรณ์นี้เป็นของสมาชิกทั้งหมดหนึ่งคนก็หนึ่งหนึ่งเสียงนะครับไม่ว่าเงินมากเงินน้อยก็จะต้องมาสนใจและเข้าใจซึ่งในที่สุดท่านจะ รักแล้วก็เข้าใจสหกรณ์แล้วก็หวงแหนทนุบำรุงรักษาสหกรณ์ซึ่งเป็นแหล่งที่เรา ทุกคนได้พึ่งพึ่งพาอาศัยแล้วก็เป็น เจ้าของของทุกคนเป็นเจ้าของนะครับอะไรที่ ที่ท่านคิดว่าเป็นประโยชน์อยากเห็นท่านเข้ามามีส่วนร่วมในการออกความคิดเห็นด้วยนะครับอันนี้อยากเห็นสหกรณ์ก้าวหน้าไปอย่างมั่นคงอย่างนี้ครับ